เสาวันนี้ทั้งหมดนี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้9เสา9ต้นเลยว่ะ9เสาเลยเนาะโอ้วันนี้
นี่ ถ้าเบิ้งเด้อจอยกับน้องนุ่นเป็นคนปลูกรักนี้นี่
สรุปว่า
สรุปว่ามันจะออกมาออกผลหรือเปล่า หรือมันจะติดบอกกับถ้าเบิ้งก่อน
อาจจะหวานกูมูกใด
เอ้ยอาจจะพันสีแดงออกมาผัดเป็นสีเขียวพะนะ
เบื่อ <laughs> มันเบื่อได้เนาะ
<laughs> สีเหลืองเหรอ อ้าว ดึงไปอ่ะน้องนุ่นผูกทางนั้น สั้นไหมสั้นไปไหม
โอ้สั้น นะคะอายุนี้เรา50 ปีได้แล้วตั้งแต่สมัยคุณตายังอยู่เดี๋ยวแล้วนอนศาสตร์เราประมาณ
ครับ
เสาเถียง
น่าจะ
เสาเทียงเก้าเด้
เสาเถียงนะคะกอดเสาเถียงพี่จอยกอดเสาเถียงนะแก้วมังกรของเฮานะคะ
นี่
โอ้น้องมุด
เสกคาถาแล้วหนึ่ง
เป่าหมด เป่าหมด
เสกคาถาคุณ
เอ้ย เป่าหมดนะเมื่อกี้ไม่อยากข้ามหมดนะโอ้ย
พี่ไปเอาขวานมา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะมื่อนี้ก็มาอยู่โคกหนองนาเรานะคะมื่อนี้มาเบิ่งว่าจะตัดไม้เนาะก็มีนาชาติมีคุณพ่อแล้วก็มีเพื่อนคุณแม่นะคะเป็นพ่อเอกเนาะมาตัดนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย
นี่นะ ตรงนี้เดี๋ยว เฮ้ยเอานี่เข้าห้อง ของนายกฮะ
โอ้ดองมีไม้รองด้วยนะคะนี่
ไปก่อน เสาแก้วมังกร
อ๋อ
เสาแก้วมังกร
เราจะเอาไม้ไปทำอะไรนะคะ
เฮ็ด เสาอันแก้วมังกร
แก้วมังกรปลูกแก้วมังกร
อ๋อ
ปลูกแก้วมังกรในเสามันนะ
นี่
จักเสาวันนี้ทั้งหมดนี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้9 เสา9ต้นเลยมา9 เสาเลยเนาะอ๋อวันนี้
ได้แล้ว เราจะปลูกอีก2 ต้นนั่นแหละ
เขาก็เลือกเอาเขาก็จังเลือกเอา
อืม อ๋อเนาะเอาไปใช้สอยได้เนาะ
ก็จังว่ากันเขาก็ไปปัก เขาก็ไปปักลงแล้วก็
โอ้ ตะปูเนี่ยซาดเด้อ
อันนี้เป็นไม้ตั้งแต่ดุลบรรณศาสตร์
อันนี้เป็นไม้เสาเทียงเก้าสมัยพ่อเอสเทียงไว้
โอ้
ประมาณย่างต่ำ50 ปีละ
มันเป็นไม้อย่างคะ
เสาเถียง
เป็นเสาเทียง
ไม้อะไร
ไม้หน้าแข็ง
ไม้จิก ไม้จิก
ไม้จิก
ไม้จิก
อ๋อไม้จิก
ประเภท ไม้หน้าแข็ง
อ๋อเนาะ
ภาษากลางของห้องไม้เต็ง
อ๋อไม้เต็ง
ภาษากลางของไม้เต็ง
เดี๋ยวนี้เป็นไม้อันที่เขาอนุรักษ์แล้วนี่ใช่ไหมคะ
ไม้เต็งไม้ลัง
ไม้เต็ง
ไม้เต็งไม้ลังเนาะป่าไม้เต็งไม้ลังก็มี
ภาษาบ้านเฮาของไม้จิก
อืม
เนาะ นั่นใบอยู่
แม่นล่ะ
เฮาเอาอัน
50 ปี
เอาไม้หน้าแข็งปลูกกันต้น แก้วมังกรอีก2 ต้นเราจะปลูก
อืม
แม่น
แต่ก็ตัดง่ายอยู่เนาะเมื่อกี้ที่เห็น
โอ้โห
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลยนะคะ
เลยเครื่องของ
เพื่อนคุณแม่เนาะพ่อเอก เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยี่ห้อหยังแนว
เป็นยี่ห้ออย่างแม่น
ยี่ห้อหยังล่ะเครื่องตัด
เคนโต้บอก ก็เป็นเรื่อง
แล้วไม้อันนี้ได้สารศาสตร์จะเอ็นเลยก็เก็บไว้นี่ก่อนบ่
เอาไว้นี่ก่อน
ไว้ที่ก่อน
ไว้นี่ก่อน
อันนั้นเฮานั่งซีเอสกระตึบเฮานั่งซีเอสกระตึบให้ไอ้น้องเวฟ
เถียง เขาลื้อลงมาแหละต้นนี่แหละไม้ที่กองนี่
แม่น เพียงเก้าที่เฮาลื้อลงมา
อ๋อ
เก้า
แล้วเฮาก็เอ็ดใหม่เลย
อืมเนาะ
ที่มันเหลือจะนี่
อ๋อเผื่อทำเถียงอีกเนาะไม้มันก็อยู่ได้โดดให้เนาะ
แม่นก็ได้พอใช้ได้อยู่เฮาสิเอ็ดกระตึบทางหลัง
อืม
เอาเลือกเอาเลือกเอา
เฮาก็เลือกเอาอ่านภาษาฝรั่ง
อืม คานโต้เหรอการโต้ค่ะ
เคนโต้ ใบเลื่อย
ใบเลื่อยกับอันนี้คนละยี่ห้อบอกยี่ห้อเดียวกันได้ล่ะนี่นะคะ
แม่นบอกยี่ห้อเดียวกันทั้งนั้นก็เคนโต้
คานโต้
เออหลายแล้วสั่งลาซาด้า
นี่น่ารัก น่ารักมาก
รุ่นหนึ่ง4,000 กว่าพอดี
เป็นไงพ่อเอกคะทักทาย FC หน่อยเร็วเพื่อนคุณแม่เองนะคะ <laughs> เป็นไงตัดยากไหมคะเมื่อกี้
มันก็ไม่ยากคนที่ว่าเคยผ่านเคยทำ
ยากปะ อ๋อ
แม่น
พ่อเอกตัดดูอยู่มันว่าไว้ตัดฟืนตัดอีหยังบ่คะ
ปืนตัดไม้ไว้เขาเต่าเขาท่าน
คน เฮาบ่เคยบ่ายเฮาบ่เคยบ่ายนี่เฮาก็บ่เป็นได้บ่กล้าบ่าย
อ๋อ
บ่กล้าบ่ายยานนี่นะ
อืม
มึงเนี่ยมันดังฮะ
กี่ปีแล้วนี่พ่อเอกใส่มาจากปีละครึ่งนี้
โอ้ หลายปีแล้ว
หลายปีป้าแสดงว่าทนอยู่ได้นี่เนาะซื้อมาใน 2,000 กว่าบาท
สี่ 5 ปี
4-5 ปีแล้วเนาะ
เบิดตายหลายต้นแล้วไหมครับ ตายหลายต้นตายหลาย
หลายป่าละ
อ๋อ
ป่าละ
อืมเนาะค่ะ
เอาไว้ตัดไม้แต่ว่ามันเลยบ่ได้เป็นบาสั้น เครื่องมันแรงต่ำ
อ๋อมันมีบาร์สั้นบาร์ยาวด้วยบ่คะ
ตัดได้อยู่
แต่ตัดธรรมดา
อืม
ตัดได้อยู่แต่ถ้าเลื่อยบ่ได้
เลยแผ่นต้องไปเปลี่ยนบา
อ๋อ
ต้องไปใส่บาเสาสอง
เขาเรียกว่าบาร์บ่คะอันนี้นะ
อันนี้บา อันนี้โซ่อันนี้เครื่อง
อ๋อ อืม บาร์เนาะอื่นบาร์นี่
บาเรื่อย
บาร์เรียก
บา22อันซื้อบาเฉพาะแต่บาน่ะ1,800โซ่อีก800มันจะแพงคือบากับโซ่เครื่องมันบ่ค่อยแพง
อืม อืมมันเคยเสียอย่างบ่นี่พอเอกแต่พอเอกใส่มา
มันก็มีมันความหมายคือมันเสียตรงที่ว่าเครื่องมันต่ำ เป็นสองจังหวะ เวลามันร้อนมันจะดับเวลาเราดับแล้วมันไม่ติดต้องได้พักให้เย็นก่อน
อ๋อ
อันนี้
ถ้าเกิดเครื่องมันฮ้อนขึ้นมานี่เราต้องได้ดับเลยเนาะ
ดับ
จะรอให้เครื่องเย็นเนาะนี่ก็มีข้อจำกัด
เครื่องเย็นมันจะเสียเวลา
เสียเวลาใช่มันไม่ต่อเนื่อง
อยู่ อันนี้เติมอย่างน้ำมันบ่
น้ำมัน95ผสม2ที
โอ้เติมน้ำมัน95ผสม2 ที
ใส่แล้วก็น้ำมันหล่อโซ่น้ำมันเครื่องบ้านเฮา
อ๋อเนาะโอ้ก็สิได้ใช้ได้อันหลายแนวอยู่
หล่อเลี้ยงโซ่ ไว้ตัดไม้ที่ล้มตัดไม้เล็กๆน้อยๆ
ว่าเราจะได้
เพื่อเอ็ด
ต่อไปเราจะได้อันนี้ไว้อยู่เพราะว่าจะได้
ไว้เลยเล็กๆน้อยๆ
ไว้ตัดเลื่อยอัน กิ่งอันนี่แหละ
มือมาละกิ้งครับมือเดี๋ยวมาละกิ้งครับมือ
เป็นแล้วบอกเป็นแล้วบอก
เป็น
<laughs> นี่เอามาแล้วเนาะที่เมื่อกี้เฮา
เรื่อย
เลื่อยเนาะค่ะ
อ่ะ
เอ้ยพอดีใช่ปะผม
อ๋อทางนี้ลงทางหัวลงทางน้อยขึ้นตั้ง
บอกเป็นยูทูบบ่
แน่นเลย
แม่นนี่บอก
การเดี๋ยว
ไอ้แค่หมูจมผู้คนละที
วางเออ
มา เอาทางไงลงเนาะ
ทางง่ายลงทางใหญ่ลง
แม่นผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ไปนี่ยังละตีไหมเชื่อบ่ละ
ประธานมันง่ายแล้วมันคือละอันนั้นเขาจังหาแนวมาใส่
อนาคตอนางอ
ตีไม้ตีล้อใช่เหรอ
เขาจังหาเอาล้อมาใส่
อันนั้นคือเป็นอนาคต
อนาคตให้มันโตก่อนนะตอนนี้เราก็ใส่เลย
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะ
โอ้ในสั่งไงผู้ป่านนี้ปฏิจะจังเอ๊ะเออ
ก็จะระวังเลยเนาะ โอ้ยเป๊ะ มันหามันดินแห้งแล้วมันยังละแน่นเดี๋ยวนี้ดินมันเตะอยู่มันก็เลยหลวม
แล้วเราจังอันนั้น
ไปคุดมาแบบนี้นะ
เออถ้ามันมีหากนะ
นี่ ที่ปลูกไว้ตรงนู้นเนาะเป็นตัว L ตัวนี้มัน
นี่
เอาวางไว้ก่อนวางก่อนวางตรงนี้ก่อน
พันอย่างคะอันนี้
พันสีไอ้ข้างในมันสีแดง ไอ้นี่คือเราทำให้มันรากมันงอกแล้วเราก็เอามาลงเสาแล้ว
เอาวางไว้ก่อน
อ๋อ
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยว
ก็หนีออกไป
นางอันนั้นไปเอาอันนั้นอยู่
ข้างละสี่
นะ
ดีเลย
แต่ฟางไม่ได้ฟางแดงอยู่
ข้างละสี่
พุทธอันนี้บอก
ถูกต้องจอยเลยนั่นละคุณลงจักน้อย กับบ่น้อยแล้ววะเอามันชีวิตฮะ
เออเอาให้มันวิดแล้วลงลึกใจจะไหม จะเยอะบอกเพราะว่า
นี่ตัวนี้โป่งไหมล่ะนี่
แรงนี่เราสิมาพายตกแต่งแล้ว
งั้นอันนี้เขาก็ยังแบบ
มันขึ้นมาแล้ว
เออแม่โค
ป่งอยู่
ที่เรา
ลงนี่เอาออนเลยละนี่ต้นอันนี้
ซ้ำไว้นะนั่นแหละพร้อมปลูก
เด้อ เพราะว่าเอ้ยสิถมเด้
ทำไมครูถมมันนั่น
มาเอาเชือกมาอ้อมไว้นี่สักก้อนนี่
อันนี้นะเชือกนะ นางอันนั้นมาแล้ว
เอาซอซี่อันเลยแล้วจะกอดเธอเดี๋ยว
สี่อันสี่อันเออจอยเอามาใส่
ไปฮอดแล้วมันลืมบอก เอารัดแน่นไหมหรือเอาแค่นี้
พอแล้วพอแล้วพอถึงมือ
ต้องตัวตึงมือพอมันอยู่
เสา
ถ้าเบิ่งปีหน้าปีฮื้อพุ่นละเนาะจังสิได้กิน
ใช่
เดี๋ยวน้อย
ปีหน้านี่เอากระสิแพ้อี เอาละ พี่อุ๋ยกระซัดไปเยี่ยมมาอีเดี๋ยวเท้า
โอ้ยเดี๋ยวนะ
หายาวอีจักหลัก
หาทางโน้นปลูกเลยนี่ต้นนี้
เออปลูกเลย
ดึงออกดึงออก
ครับเอาจักซีนนะ
เดี๋ยวดึงตัวนี้ออก
ไม่เอาเข้าเลยพี่ไม่ต้องดึงเอาเข้าด้วยกันเลยเออเพอมันเยอะอยู่ น้องนุ่นปลูกตัวนี้
เดี๋ยวดูต้องให้มันแนบกับเสาก่อน
โอ้ ต้องอันนั้นอีก
เออนั่นแหละลูกแบบนั้นแหละ
เบิ่งวิธีการปลูกเลยสั้นล่ะ
เอาจุ่มลง
ให้มันแนบกับเสา
เอาลึกกว่านั้นหน่อยได้ไหม
บอก
ไม่มันไม่ลึกได้น่ะ เดี๋ยวฝนตกใส่มันก็แจบได้หั่นต้องเอาลึกกว่านั้นอีกนิดนึงตัวนี้น่ะ
โอ้ย
เอาดินใส่พี่นุ่น
นี่ ถ้าเบิ้งเด้อจอยกับน้องนุ่นเป็นคนปลูกรักนี้นี่
สรุปว่า
สรุปว่ามันจะออกมาออกผลหรือเปล่าหรือมันจะติดบอกกับถ้าเบิ้งก่อน
อาจจะหวานกว่าหมู่ก็ได้ได้
เอ้ยอาจจะพันสีแดงออกมาผัดเป็นสีเขียวพะนะโอ้ย
เบื่อ <laughs> มันเบื่อ
<laughs> สีเหลืองเหรอ
เบื่อได้เนาะ
อ้าว ดึงไปอ่ะน้องนุ่นผูกทางนั้น
ตัวนี้ ยาว
สั้นไหมสั้นไปไหม
โอ้สั้นอยู่
เอาตัว
จับไว้พี่จอยสิ
อืม นะครับ
พ่อก็โอนอัวนะคะนั่งนี่โอนอัวไปโอนอัวมาเนาะฟูแบบ
มันจับตรงนี้ให้เอ้ยนะ
แก้วมังกรของเฮานะคะ
อืม
นี่ เสกคาถาแล้วหนึ่ง
โอ้น้องมด เป่าหมด <laughs> เป่าหมด <laughs> เอ้ย
เสกคาถาพูด
เป่าหมดได้เมื่อกี้ไม่อยากข้ามหมดนะโอ้ย
เอ้ย
จังหวะในใดเลยเนาะ
แม่พระเป่าหมดเอ้ยพระเข้าใจว่าเราเสกคาถาให้มันเป็นหมากเป็นหน่วยนะ
เออ
ปูดปูแบบเป็นดกนะลูกอ้ย่างประมาณนี้นะ
เรียบร้อยแล วนี่ ถ้าสำหรับคลิปนี้เนาะกะตั้งแต่เลื้อยไปเลื้อยไม้เลยนะตั้งแต่เลื้อยไม้แล้วเนาะแล้วก็เอามาลงเสาเอามาลงดินลงเสามาซะนะเอามาลงดินแล้วก็มาปลูกแก้วมังกรนั่นเองนะคะที่เราเลื้อยไม้เนาะหลายคนก็เอ๊ะเราเลื้อยไม้เอ็ดอย่างน้อยอยู่คงหนองนาเนาะสิสร้างเฮือนหรือจังไหนนะคะ <laughs> บ่แม่นเนาะนี่ค่ะสิ่งที่เราจะทำเนาะ
แม่ปลูก
เสา
<laughs> นี่
แก้วมังก
แก้วมังกร
เสาแก้วมังกรนะคะแล้วก็อาจจะ
ร
ตอนแรกเขาจะว่าจะใช้เสาแบบว่าปูนซีเมนต์อะไรประมาณนี้เนาะใช่ไหมเขาเรียกว่าปูนซีเมนต์เนาะ
แมน
แต่ว่าเขามันมีไม้อยู่
เขามีอยู่เขามีเสาเก่า
เราก็ ใช่แล้วก็เลยมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์พอดีเลยบ่ได้แบบ
แมน
ตั้งละไว้ซื่อๆเนาะนี่ก็พอดีเลยนะคะอายุนี้แล้วเรา50
บ่ได้
ปีได้แล้วตั้งแต่สมัยคุณตายังอยู่เดี๋ยวแล้วเนาะนักศาสตร์เราประมาณ
ครับ
เสา
น่าจะ
โดนละเสาเทียงเก้าเด้
เถียงเสาเถียงเก่าน่า
เสาเถียงนะคะกอดเสาเถียงพี่จอยกอดเสาเถียงนะ
ก็ <laughs>
ก็แบบปลูกเพิ่ม2ลักเนาะแบบขยายพันธุ์แก้วมังกรอีกเขามีประมาณ11ต้นแล้วเนาะ
อืม
12ปลูกไปเธอก่อนเนาะคลิปนั้นใครยังไม่ไปดูก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วนะคะก็ปลูกไปแล้วอันนั้นปลูกพันธุ์สีเหลือง
สีเหลือง
เนาะบัดนี้เขาก็ปลูกสีแดงกับสีขาวน่าจะผสมกันเลยนะคะสองอันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งใหญ่มากว่าน้องจะเป็นสียัง
เออ
การลุ้นคือกันเนาะค่ะถ้าเกิดผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe พร้อมแล้วก็ถ้าติดตามคลิปหน้าของเราว่าจะมีกิจกรรมอย่างเพราะตอนนี้ฝนกลางไลฟ์เราละ
ตกแล้วตกแล้ว
ฝนย้อยตกลงมาเนาะ
ฟอลิน
สองเสานี้เนาะนี่เนี่ยค่ะนี่ตรงนั้นด้วยอีกหนึ่งเสานะคะนี่ขอให้แบบ FC ทุกคนเนาะก็ขอให้ผู้ใดอยากได้กินแก้วมังกรก็ขอให้ได้กินเนาะหรือว่าอยากมาชิมที่โคกหนองนาเราก็ได้แต่ว่าน่าจะเป็นปีหน้าปีฮือเลยนะคะหรือถ้ากินต้นที่นุ่นก็พี่จอยปลูกอะน่าจะอีก2
แม น
ปีแล้วพี่
เออประมาณนั้น
น่าจะอีกเดือนนี้เนาะก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายไปฝนไล่แล้วนะพี่จอย ยุงกัดเราอีกแล้วนะคะ FC
แขนเอื้อยค่ะ
เอาไว้นี่เด้อเอาไว้
แขน
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
เอาเสาไปเลย ยังดัง